สวัสดีครับคุณยายเริง
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับมื้อนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะคุณยาย ครับก็เลยอยากมาถามเอาตัวเลขโค้งสุดท้ายเป็นจังไดเฮาเหลือตัวใดแหน่ที่บ่ทันได้
โอ้ย
อยากได้อันที่ว่าถือทุกงวดนี่ล่ะ
บ่เหลือ อะไร
ได้ตัวใดซื้อตัวใดแล้ว
เออ ที่แรกอะฝันว่าไปจุดศพ
ครับ
จุดศพแล้วบัดนี้อันเขาให้ไปล้างถ้วย
ครับ
ถ้วยก็ดีๆถ้วยก็ไก่ก็
ครับ
เอ้า น้อยมันก็แตกจังเขาเจ้าก็บ่ด่าให้บ่มันถ้วยแตกมันก็นบว่าจังซี่เอ้าว่าซั่น
อืม
บัดนี้ มานั่งอยู่ยามมื้อเช้า ก็เลยไปเบิ่งทำนายฝันเอ้า เพื่อถูกตากรรมการแท้ว่าซั่นก็เลย
ครับ
เอ้ย409นี่ล่ะ
ครับผม
บ่ทันได้แม่นบ่
ถ้วยแตกมันบ่
ถ้วยแตกมันก็หุบเข้ากันจังซี่ซื่อๆ
ครับ ถ้วยแตกสองใบบ่
ผู้ละสองใบกับลูก
ครับ
ผู้นั้นก็บ่ปากแต่แม่เว้าเอาถ้วยมันเป็นหยังน้อเพิ่นยังว่าอยู่
ครับ
เนาะว่าซั่น
ถ้วยแตกแล้วงุ้มใส่กันซั่นบ่
เออมันพับไปกันจังซี่
ครับ
จักสิตีว่าจังไดหั้นนะ
ครับ
ก็ บ่ตีบ่ออกบัดนี้ก็ได้ว่าถ้าเก่าจุดศพนี่ มันต้องมีอันนั้นมันก็เลยไปเบิ่งทำนาย สมุดข้อยซื้อมาแต่โดนแล้วก็เลยเบิ่ง
ครับ
มันเป็น409เต็มๆเลย โอ้ก็เลยไปซื้อหั่นล่ะ โอ้ยเขาบ่อยากขายให้ซ้ำ
เอาว่ามันเต็มแล้วบ่คันเขาบ่ขายให้
บ่บ้านมี ร้านเดียวหั่นล่ะซุมนี้เขาเจ้าก็สิขายมื้ออื่นนี่ล่ะวะ
ครับ โค้งสุดท้าย ยายเริง
เขียนลงแนว14 ได้รุ่นโม่
ฝันแม่น 14ได้มาแต่ไสเว้าสู่ฟังแหน่บัดนี้
14ก็ยังว่าฝันว่า มาซั่น ตัวนั้นมันบ่แม่นดอกอย่าซื้อ เอาตัวเนี้ยมันเต็งเต็งเต็ง
ครับ
ผู้ชายมาแต่พุ่น ก็ไปขอเพิ่นนี่ล่ะหังมาแต่บ้านเมืองไผ่
ครับ
ผู้บ่าว
ครับ
คนขาวๆคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
เอาสิเขียนให้ คือจังข่อยนอนอยู่นี่ล่ะบ่แม่นนอนอยู่หั่น
ครับ
เขียนเป็นหัวไปนี่กะ เอาเนี่ยเบิ่งเอาเบิ่งคักๆ14ตัวแดงๆจึงครึ่งโอ้ยออกให้ท่านนี่เนาะ <laughs> เท่านั้นน่ะ
14แดงแดงจึ่งครึ่งความ
เออแดงจึงครึ่ง โอ้
โอ้เราเขียนให้เลยแม่นบ่
เขียนจังซี่ล่ะ
ครับ
เขาก็วงไว้ อย่างดี
วงไว้อย่างดี ตัวนั้นมันบ่ถือดอกติ
เออ10ก็16มันบ่ถืกดอกว่าซั่นน่ะ
โอ้มัน
ข้อยซื้อ16
ครับ
เออ
16นั้นมันบ่ถือดอกนี่ตัวมันสิถือติ
เออ
14นี่ติ
เออ14ให้ตัวเดียวมงกงเลย
ครับ
โอ้ นางแข้งกูสิซื้อกูสิหยังน้อวะ ว่าซั่นไปกันนะว่า
ครับ ครับ
ข้ามันพลาดว่าซั่นบ่เห็นว่า08มันยังพลาด <laughs> ก็จังว่าอันคอยอันเขียนให้เจ้าขอบ่ได้ซื้อนั่นนะ
ครับ
ลองเบิ่งเด้อ08มันก็ว่าเด็กทั้งเนี่ยเบิ่งไปเบิ่งว่า08โอ้ยอยากล้มปองงองเด้
ครับ
นั่นล่ะ
อันเลขคำชะโนดนี่เด้เว้าสู่ฟังแหน่มันเขาเจ้าได้ตัวใด
เอาก็ยังว่าค่อยว่า ครับสโนดก็ได้สูโอ้ได้5 09เออ
509 509นี่มันเป็นพศเกิดอันงูตกใส่เราตัวนี้
เออ มาละเออ
509 เนาะพศ2509อันผู้งูมีหงอนตกใส่เนาะ
เออ เออนี่
โอ้บ่มีขายแล้วตัวนี้
หอนตก บ่
509ครับ
09ข้อยได้แล้วล่ะ <laughs> ข้อยได้แตะก่อน
เออก็ย้อนใจ
สาธุปู่เอ้ยให้ออก
ก็ย้อนใจเย็นตัว
ฮะ
ก็ย้อนเพิ่นใจเย็น
<laughs> นะไปแล้วเด้ ก่อนสิไปอีน้อยว่า เงินเข้าเราตัวว่าซั่น
ครับ
เข้าแม่นเด้อ เขาคือว่าบ่ให้ก็เลยมื้อวันที่11เลยไปก็เจ้าเลยเว้าให้ฟัง
ครับ
เว้าว่าอันงูมีหอนอีเพิ่นว่าเขียวงามงามแม่ตู้
ครับ
อยากเห็นบ่เห็นไส อันไปสะโนดเห็นรอดอยู่อัน หน้าร้านพ่อหมอนั่นน่ะก็เลยก็เจ้าเฮ็ดให้เบิ่ง
ครับ
โอ้นี่บ่อีเพิ่นว่า แม่หมอทางนั้นเขา เจ้าย่างไปเบิ่งโลดว่าซั่น
ครับ
509เจ้าเอาดอกบ่บ่ว่าซั่น ข้อยเอา409เด้ยายเอ้ย
ครับโอ้มันคือกันตัวนี้
เออมันคือ
ของคุณยายนี่409เนาะ
เออ
แล้วก็เลขคำชะโนด
เออ
ที่เป็นงูมีหงอนนี่ตกใส่เรานี่509
เออ อืม
เว้าสู่ฟังใหม่ใน409ได้มาแต่ไส
เอ้าก็ยังว่าฝันก็ยังว่าไปจูดศพ
เออไปจูดศพ
เออไปจูดศพบาดนี้
บ้านนี้ เออ
จูดแล้วแล้ว เขาเลยว่าเอา แม่ กับลูกสาวแม่ ไปอันล้างถ้วยแน่ว่าซั่น
อันนี้คือความฝัน
เออความฝันเนี่ย
ครับ
บัดนี้ก็เลยล้างแล้วแล้วถ้วยเอามือหลุดมือ
ครับ
เอาแตกยังคือไปแตกจังซั่นว่าซั่น
ครับ
ทุบนมจอกก้ออยู่ถ้วย
โอ๊ะอันตกลงไปแตกแล้วเราไปยบยบจะก่ออยู่
เออนบจอกก้อถ้วยนั่นน่ะนบจอกก้อ
ครับ
ผู้ละ2 ใบ
ถ้วยกาไก่บ่
ถ้วยกะไก่
ถ้วยกาไก่
กะไก่มันสิเป็นหยังน้อว่าซั่น
ไก่กับเก้าท่านน่ะ
เออ นั่นล่ะก็เลยว่าปะกูไปเบิ่งกูบ่แน่ใจกูจะไปเบิ่งทำนายฝันว่าซั่น
ครับ
ก็อ่านไปว่า คนสิโชคดีเด้นี่ว่าซั่น เพราะว่า บาดนี้ไปเบิ่งตัวเลขเอานี่ เลขที่โชค เขาก็เขียนบอก409บ่
14นี่ อัน
มารุ่น
ฝันว่า สิไปซื้อ16แม่นบ่
ซื้อมาแล้วมันว่าบ่แม่น
บ่ แล้ววงกลมบ่นี่14วงกลมบ่
วงกลม
ผู้ขาวๆใหญ่ๆแม่นบ่
เออ
วงกลมไว้พร้อมเนาะ
เออแดง
ในความฝันวงกลมอันนี้สีแดงยิ่งขึ้นเนาะ
เออ
โอเควงกลมให้แล้ว
อะไร โอ้กูบ่ซื้องวดนี้กูย่านกูคือ08เด้ว่าซั่นก็ฟ้าวไปซื้อเขาเจ้าว่าโอ้ย แม่ตู้เขาก็บ่อยากขายให้แล้วเขาว่า
ครับ
ได้นะ
ฝันคักโพดติ
เออฟัดเฮ็ดคักเว้ย
ครับ
เห็นตัวเดียวมงกง
ครับ
บ่ คือกับ05น่ะ
ครับ
อันนี้ตัวนี้
ครับ
ก็สิกระบนล่างนะว่าบ่เอาหลายตัวแล้ว2 คูณ 2ก็พอละ ค่ามัน
ครับ
นั่น
อืมครับ
เขาก็บอกเนาะอันเลขก็เจ้าก็มากับตัวเดียวกันนี่ล่ะ
ครับ
814คือกัน
814เลขเขาเจ้ามาเขาเจ้ามาแต่ไส
จักก็เจ้ามาแต่ก็เจ้าก็ว่องไว เอาเน้นๆเขาว่าเน้นๆ
ครับ โอ้เลขเขาเจ้ามา814
เออ
โอ้ยคือสิตรงกันกับความฝันคุณยายแต่บัด
จังวะ
14ตัวเดียวกันครับ
นุ่งซีตัวเดียว เอา มันคือว่าจังซี่ว่าซั่น
เดี๋ยวจับไว้ตั้งขึ้นให้ผมนะ
โอ้
ผมสิถ่ายให้
ย
FC ได้เห็นนำนะ ในเมืองน้ำกันเอาแคปเจอร์ครับพี่น้อง คุณยายเรื่องฝันแม่น ครับ เลขความฝัน ตรงกัน กับเลขคำชะโนด ครับ509นี่เป็นเลขที่งูมีหงอนตกใส่เหล้าตกจากต้นไม้ ครับผมแล้วก็ตกใส่คนอายุเกิด2509ครับผมงูมีหงอนแล้วก็จังเข้าไปในลานหมอดูเนาะงูก็เลื่อยๆเข้าไปตรงนั้นครับผมที่นำเสนอไปก่อนหน้าครับผม ครับส่วน409นี่ครับ คุณยายเรื่องฝัน ครับมันก็คือกันได้เนาะ409
ตัวเดียวกันแต่มัน
ครับถ้วยแตกฝันว่าได้ไปล้างถ้วยอยู่วัดงานศพ ถ้วยแตกลงนกจอกออยู่ถ้วยกาไก่ ครับประกบกัน ก็เลยตีแล้ว409ส่วน14นี่ ฝันเห็นว่าปูทั้งเมืองไผ่เนาะปูเนาะ ครับผมเริ่มล่างใหญ่ขาว ครับผมมันบ่ออกดอก16ว่าซั่นคุณยายแล้วก็ซื้อ16เนาะมันบ่ออกหรอกมันสิออกตัวนี้14นี่ครับผมตัวแดงจริงครึ่งวงกลมให้พร้อมส่วน814นี่ เลขเขาเจ้าดังมากคือกันแม่นบ่
ก็เจ้าดังมาก
ครับ
นั่นล่ะ
ตรงกันพอดี
ตรงกันแต่ว่าล่างหัน83คือกัน แต่เขาว่องไวเจ้าบ่ทันเขียนเนี่ย
โอ้83บอกของเขาเจ้านี่
เออ83ซื่อๆนี่ล่างเขาว่าล่าง
83ลัง
เออ83เขาว่าล่าง ก็บ่ทันซื้อดอก <laughs> มื้ออื่นพุ่นล่ะสิไปลองเบิ่ง
83นี่ก็วงไว้คือกันบ่
วงไว้แฮงวงว่าแฮงแน่นคักๆนี่
ครับ83
โอ้
ครับ
เทิงตรงกับเลขเจ้าของ
ใน 83นี่สงสัยได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ไสเอายกขึ้นอีก เว้าสู่ฟังใน83เอาที่มาครับผม
ข้อยก็ฝันคือกันนี่83นี่
ก็ได้คือกัน83
ได้ฝันว่าสิเขียบใหญ่เข้าในบ่ดอกยิงอยู่แล้ว
คันขี้เข็บใหญ่เข้าบ้านนี่83บ่ตี
83ข่อยถือประจำกันอยู่เจ้า
ติ
ผู้กองคือกันเลย
ครับ
ขี้เข็บซองตัวแดงจึ้งครึ่ง
ครับผม ครับ
ปวดจังซี่ยังแล่นขึ้นอยู่อันนี้คือ ลุกขึ้น เขา ลูกบ่ทันนอนนี่แม่น <laughs> ได้ตัวนี้แหละก็บ่ทันไปดิบ่ทันไปเอานี่ว่าสิเอา814กับ83
ครับ ครับ
เดี๋ยวตัวนี้ล่ะ
ครับ14ที่ปู่วงกลมให้แดงยิ่งครึ่งนี่
โอ้ยยังโล่งคักพวกเนี่ย
ตอนปู่เขียนให้นี่ปู่เอาหยังเขียนที่เมืองตามที่พอจำได้บ่หรือ นั่นมันความฝันเนาะ
อันปากกาแดงเนี่ย
ปากกาแดงเลยแม่นบ่
ปากกาแดงบ่
ครับ
ว่าซั่น ออกให้ท่านในเด้อคันเห็นกัน
ปู่เราใส่ชุดหยังมาตอนในความฝันจำพอจำได้บ่
เอา เมื่อไรจังได๋ยังว่าป๋าเสียมายังว่าขาวจุนพูน
นี่ โอ้ครับผมโอ้ถอดเสื้อมาขาวจุนพูน
อ้าวว่าซั่น
ครับ
คือบ่เสียบ่นุ่งจังซี่ว่าซั่น
ครับ
ว่า นั่นก็เขาก็บ่แก้ดอกเขาก็ฝันเห็นผัวข่อย
ครับ
มาฆ่างัวอยู่หั่น
ครับ
พ่อใหญ่หนูแล้วก็มาแต่ไส ข้อยก็ศูนย์ เอ้า มีเงินมาแต่ไสเดี๋ยวนี้ยังซื้องัวมาฆ่าสู่คนกินว่าซั่นข่อยว่า
ครับ
งัวมันเป็น ปาดเนื้อออกมันเป็นเปื่อยๆเน่าๆข่อยว่ามันย้านสูญนะว่า
ครับ
โอ้ว่าซั่นสี่ตอนบักใหญ่ <laughs> สี่จุด โอ้
สี่ตอน
สี่ตอนอยู่ในคุ
ครับ
ซุ่มหนึ่งก็กองอยู่หั่น
ครับ
ผัวโคตรอยู่หั่นโอ้
สี่ตอนมันก็409เข้ากันกับตัวนี้เนาะ ครับเข้ากันเด้
โอ้ว่าซั่นนี่ละ ฝันมาได้ผัวฆ่างัวงัวเอามา แท้ๆห้องด่ากันนู่น ว่าซั่นว่า โอ้ย เพิ่นก็เลยว่าโอ้ย อยากให้กินนั่นละว่าซั่น
ครับ
เฮ้ยมันจะไปกินน้ำบ่ได้ อืมนะ
เอาคักแล้วเนาะทุกท่านครับผมสำหรับตัวเลข
อืมอืมอืมคัก นะว่า อืม
ครับผมขอบคุณ
คักอืมอืม
ทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณคุณยายเรื่องนั่นแหละครับผมครับ
จ้ะ
ครับพี่น้องครับ ขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงลำลำรวยๆมีความสุขกายสุขใจทุกท่านครับผมสำหรับตัวเลข
อืม
ทางช่องบุญผลา พาโชคบุญกุศลพารวยก็เพื่อเป็นแนวทางเนาะโค้งสุดท้ายของคุณยายเรื่องครับผม สำหรับ14ตัวแดงจึงคืงนี่สนใจอยู่เนาะคุณยาย
อืมโอ้ยว่าจะว่าจะก็สิไปซื้อบ่
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะครับผมอันยังว่าหันที่ว่ายัง
อัน อืม จ้ะ ฮะ
ที่ว่ายังเนาะ
ว่าซั่นก็สิอันเนาะมานั่งอยู่กูสิคันกูบ่ซื้อกูสิบ่ได้คือ08นะก็ฟาดไปซื้อ ก็ลูกชายอยู่นี่ล่ะบ่บอกมันดอกย่างไป
ท้ายนี้ก็ขอให้คุณยายเรื่อง ถูกหวยเนาะถูกหวยรวยเบอร์ได้สับ
จ้าจ้า
ครับผมจากพ่อปูครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
เออขอให้โชคดีเด้อ จ้า